ขนมปังเวียดนาม ซึ่งแม่ผลิตเองทำเองทุกอย่าง วัตถุดิบก็เอามาจากเวียดนาม
คือไส้ล้นมาก มีตับบดกุนเชียง หมูยอ หมูแดงอันนี้อร่อยมาก
ค่ะ ชื่อนางนะคะ เจ้าของร้านเฝอนครพนมค่ะ ก็ยี่สิบกว่าปีพอดีแม่มาจากนครพนมค่ะ เฝอนครพนมคือเป็นเป็นอาหารหลักของคนนครพนมเลย เป็นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ แล้วก็แม่มาเพิ่มเติมก็คือขนมปังเวียดนาม ซึ่งแม่ผลิตเองทำเองทุกอย่าง วัตถุดิบก็เอามาจากเวียดนาม เกือบทุกอย่างเลยนะคะ มีเฝอก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ขนมปังเวียดนาม ปากหม้อยวนก๋วยจั๊บยวน ไข่กระทะค่ะ กาแฟร้อนกาแฟเย็นของเวียดนามค่ะ ค่ะบั๋นหมี่ก็คือขนมปังเวียดนามค่ะทำเองค่ะ อบเองค่ะ อบวันละร้อยชิ้นค่ะ ค่ะนำเข้าจากเวียดนามเลยค่ะพวกพวกยีสต์พวกอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเมืองไทยเขาไม่ได้ใช้ แต่ที่เวียดนามมันจะเป็นเป็นยีสต์สดนะคะเอ่อจะกรอบนอกนุ่มในค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีเป็นพวกตับเป็ดนะคะ ตับเป็ดบดแล้วก็หมูแดง หมูยอกุนเชียงค่ะ แล้วก็มีพวกชีสด้วยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าอยากจะทานแบบว่าเป็นพวกไข่ดาวอะไรเพิ่มก็ได้ค่ะ เฝอนี้ของแม่จะทำเป็นชิ้นสดเปื่อย เนื้อเปื่อยก็จะเป็นสามชั้น ส่วนเนื้อสดก็จะเป็นน่องลายแท้ค่ะ ค่ะ กาแฟร้อนเป็นเป็นเป็นดริปนะคะ เป็นกาแฟสดดริป เขาจะมีกลิ่นคาราเมลในตัวเองค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมในตัวเอง ปากหม้อนี้ตัวแป้งของแม่รับประกันเลยว่าจะไม่เหมือนที่ร้านอื่น ของแม่จะเหนียวนุ่ม ไม่แข็งกระด้าง
นี่เลยจ้า เริ่มจากนี้เลย บั๋นหมี่ที่ไส้แน่นมาก และที่เด็ดคือคุณแม่เขาทำขนมปังเองค่ะ อื้อหือ อืม อร่อยมาก ขนมปังดีมาก ขนมปังกรอบ แล้วไส้อะคือไส้ล้นมาก เฝอเนื้อ ร้านนี้ที่เด็ดก็คือเฝอเนื้อเหมือนกัน ซึ่งที่ร้านนี้นะคะ ใส่เป็นเนื้อน่องลาย แต่ถ้าใครไม่กินเนื้อก็สามารถแจ้งได้มันมีเฝอ มันมีเฝอหมูด้วย นี่ นี่จ้า เฝอเนื้อน่องลาย แล้วเฝอเนื้อนะคะ ถ้าเกิดจะให้เด็ดให้ดวงแบบว่าต้องคือเลิศนี่ ต้องกินกับกะปิค่ะ แม่เขาจะเสิร์ฟพร้อมนี่เลย พริกเขียวแบบนี้นะคะ จิ้มกับ จิ้มกะปิเลยจ้า นี่กินกับเฝอเนื้อก็คือจะดีมากๆ นอกจากนี้นะคะ ยังมีนี่เลย ปากหม้อยวน ก๋วยเตี๋ยวปากหม้อยวนนะคะ แล้วก็ไข่กระทะ แล้วก็มีข้าวต้มด้วย
ร้านเฝอนครพนมอยู่ที่ถนนสุคนสวัสดิ์นะคะ อยู่ปากซอยแปดนะคะ เปิดเจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ ของเราจะมีสองสาขา อีกสาขาหนึ่งตอนเย็นจะเป็นที่ตลาดเดอะวันรัชดานะคะ เปรี้ยวปากรีวิว
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ